สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 20 แล้วก็การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 ค่ะ ซึ่งวันนี้เรายังอยู่ที่การบวกนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้เรื่องการบวกจำนวน2หลักกับจำนวน1หลัก การบวกเลขนะคะที่มีจำนวน2หลักกับจำนวน1หลักค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ มีส้มนะคะ ส้มกองแรกมีทั้งหมดกี่ผลคะ ช่วย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะคะ ส้มกองแรกมี 11 ผล ส้มกองที่2มีกี่ผลคะ 1 2 3 4 5 นะคะ 11 กับ 5 นะคะ เราอยากรู้จำนวนรวมของส้มทั้ง2กองนะคะ ส้มทั้งกองที่ 1 และกองที่ 2 เราก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างนี้ค่ะ 11 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่ 11 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ 11 เป็นเลขจำนวน2หลักค่ะ บวกกับ 5 ที่เป็นจำนวน1หลักนะคะ 11 เป็นเลขจำนวน2หลัก บวกกับ 5 ซึ่งเป็นเลขจำนวน1หลักนะคะคำตอบจะได้เท่าไหร่นะคะ มีวิธีการคิดอยู่2รูปแบบด้วยกัน การหาคำตอบนะคะ วิธีที่1นะคะ วิธีที่1นับต่อจากจำนวน2หลัก นับต่อจากจำนวน2หลักนะคะ อย่างในนี้นะคะ เราก็ต้องนับเลขต่อจากจำนวน2หลักคือเลข11นะคะ เราก็นับต่อจาก11ไปอีก5จำนวนค่ะ นับต่อจาก11ไปอีก5จำนวน เพราะ11บวก5นะคะ นับเอา11ไว้ในใจนะคะ แล้วนับต่อไปอีก5ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ 11 แล้วก็12 13 14 15 16ค่ะ นะคะ เนี่ยนับจาก11นะคะ แล้วก็นับไป12 13 14 15 16 ลำนับต่อจาก11ไป5ลูกค่ะ 5จำนวน5ผล เห็นไหมคะ 12 13 14 15 แล้วก็16นะคะ วิธีการก็เอา11ไว้ แล้วก็ชูขึ้นมา5นิ้วก็ได้นะคะนับต่อจาก11ไปอีก5จำนวน11แล้ว12 13 14 15 16นะคะคำตอบก็จะได้แบบนี้11บวก5เท่ากับ16ค่ะวิธีนี้ง่ายนะคะเป็นวิธีง่ายๆนะคะเราก็เอาเลข2หลักไว้ คิดไว้ในใจเราแล้วก็นับต่อจากจำนวน นับต่อไปโดยใช้เลขจำนวน1หลักเนี่ยนับต่อไปให้ครบนะคะทำไมจะต้องเอาเลข2หลักไว้ในใจหรือนับต่อจากเลข2หลักเพราะเลข2หลักเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ไปนับต่อเอาเลข2หลักไปนับต่อมันจะนับเยอะนักเรียนก็จะงงนะคะเราก็ใช้เทคนิคเดียวกันค่ะเอาจำนวนมากไว้ในใจนะคะเอาจำนวนน้อยนับต่อไป วิธีที่2ค่ะ วิธีที่2นะคะโจทย์เดียวกันเลย11บวก5เท่ากับเท่าไหร่นะคะวิธีที่2คือเขียนจำนวน2หลักในรูปกระจายแล้วหาผลบวกเขียนจำนวน2หลักในรูปกระจายและหาผลบวกค่ะเนี่ยค่ะ11นะคะต้องเขียน11ในรูปกระจายจำรูปกระจายได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มันก็จะได้แบบนี้ค่ะ11บวก5เท่ากับนะคะ เราก็เอา11เนี่ยค่ะไปเขียนในรูปแบบกระจายเห็นสีแดงๆไหมเราเขียนรูปแบบกระจายนะคะเราก็จะเอา11เนี่ยกระจายเป็น10บวก1 10บวก1ก็คือ11นะคะ10บวก1นี่คือเอา11เป็นรูปกระจายค่ะเนี่ย11เนี่ยเราก็เขียนมาในรูปแบบกระจายค่ะ เขียนกระจายเป็น10บวก1นะคะเขียนกระจาย10บวก1คือ11นะคะแล้วเราก็ บวกด้วย5เหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะ5ก็คือตัวเดิมค่ะ5เหมือนเดิมนะ5ก็คือตัวนี้ค่ะ ไม่เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนแค่10บวก1ซึ่งมาจาก11นั่นเองนะคะเอา11เขียนเป็นรูปกระจายแล้วบวกด้วย5เราก็จะคิดได้อย่างนี้ค่ะเท่ากับ10บวก6 6นี่มาจากไหน6มาจากไหนคะ6เนี่ยมาจาก1บวก5ค่ะ เอาเลข หลักหน่วยกับหลักหน่วยนะคะมาบวกกันเอา1บวกกับ5มันก็จะได้เท่ากับ6มันก็จะกลายเท่ากับ10บวก6เห็นไหมคะ10บวก6 6ก็มาจาก1บวก5นะคะ แล้วเราก็จะได้คำตอบค่ะ10บวก6ก็ได้เท่ากับ16นั่นเอง10บวก6ก็ได้เท่ากับ16นะคะอันนี้คือรูปแบบกระจายการกระจายตัวเลขเราก็เอาเลข2หลักมากระจายก่อนแล้วก็หาผลบวกนะคะเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัด ดูแบบฝึกหัดหน้า149นะคะข้อแรกในหน้า149เนี่ยแบบฝึกหัดข้อที่1เขียนผลบวกในช่องสี่เหลี่ยมนะง่ายมากเป็นการบวกแบบวิธีที่1คือนับเลขต่อจากเลข2หลัก นับเลขต่อจากเลข2หลักเดี๋ยวเราลองมาทำพร้อมกันสัก2ข้อนะคะข้อที่1 12บวก4เท่ากับเท่าไหร่คะเขียนคำตอบลงไปในนี้นะ เราก็เอา12บวก4โดยเอา12ไว้ในใจค่ะ นับต่อไปอีก4จำนวนนับต่อจาก12ไป4จำนวนเอา12ไว้นะ แล้วเราชูนิ้วขึ้นมา4นิ้วลูก นับต่อจาก12ให้ครบทั้ง4นิ้ว12แล้วก็นับต่อ4นิ้วนะ นับต่อจาก12ไป4นิ้วให้ครบ4นิ้วเลย12แล้วก็13 14 15 16คำตอบเมื่อนับครบถึง4มันก็คือ16ค่ะ ดูข้อ2ค่ะ1บวก19 1บวก19เราก็เอาเลข19ไว้ในใจลูกเราเอาเลขเยอะไว้ในใจเลข2หลักไว้ในใจนะ19ไว้ในใจชูขึ้นมา1นิ้วค่ะนับต่อจาก19ไป1นิ้ว19แล้วก็20ค่ะนับแค่1นิ้วนะเพราะชูแค่1นิ้ว อันนี้ครูไม่ค่อยห่วงเลยไม่ยากนะคะนับต่อจากจำนวน2หลักนะลูก เดี๋ยวนักเรียนลองไปทำข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6นักเรียนไม่ต้องสนใจนะว่าเลขอะไรอยู่ด้านหน้าด้านหลังนะคะหนูเอาจำนวน2หลักไว้ในใจแล้วก็นับต่อไปเท่าจำนวน1หลักที่เหลืออยู่นะคะ ดูค่ะข้อ2ค่ะก็ยังเขียนจำนวนตัวเลขเช่นเดียวกันนะคะเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในสี่เหลี่ยมแต่มันไม่ใช่แสดงแค่คำตอบค่ะมันเป็นวิธีทำซึ่งวิธีทำเนี่ยเป็นการแบบรูปแบบกระจายตัวเลขนะคะเอาดูข้อ1ค่ะข้อ1 18บวก2เท่ากับ นะคะ10บวกอะไรแล้วก็บวก2นะคะ นักเรียนดูนะคะ2ตัวเนี้ย มันเหมือนเดิมค่ะมันเป็นเลขหลักเดียวเลข1หลักเราไม่ต้องทำอะไรเลยลูกเราเอา18เนี้ย มากระจายลูก มากระจายออกนะคะกระจายออกเป็น10บวกอะไร10บวกอะไรคะ10บวก10บวกอะไรคะเลขหลัง8นั่นเองนะคะการกระจายตัวเลขนักเรียนต้องแม่น18ก็คือ10บวก8มันก็จะได้เป็น มันก็18บวก2เท่ากับ10บวก8บวก2 18บวก2เท่ากับ10บวก8บวก2 10บวก8คือ18นะคะเอามากระจายเนาะ แยกกันระหว่างหลัก10กับหลักหน่วยเสร็จแล้ว10บวก8บวก2เท่ากับ10บวกอะไรเราเอาเลขหลักหน่วยกับเลขหลักหน่วยหลักเดียวนะคะมาบวกกันเอา8บวกกับอะไรก่อน8บวกกับ2นะคะ ขอลบตรงนี้หน่อย มองไม่เห็น นะคะเอา8
ตามไปอยู่ในนู่น
ลบเลยนะคะนักเรียนจะได้เห็นชัดๆก็เอา8บวก2ก่อนจะได้คำตอบตรงนี้เอาหลักหน่วยกับหลักหน่วยหรือเลขหลักเดียวค่ะ เลขหลักเดียวนะคะไม่ใช่เลข10เนี่ยเอาเลขหลักเดียวเนี่ยมาบวกกันก่อน8บวก2ได้เท่าไหร่เอา8ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้วค่ะนับต่อจาก8ไปอีก2จำนวนอีก2นิ้ว8แล้วก็9 10คำตอบก็คือ10
อะไรนี่ต่อใน แรงหรอ
10บวก10เป็นเท่าไหร่คะ2 10คือ2 10ก็คือ20นะคะเขียนแบบนี้2 10นะคะคำตอบก็คือ20สรุปแล้ว18บวก2นะคะก็คือ20เอาเราทบทวนได้แล้วเราเอา18ไม่ได้ใจชูขึ้นมา2นิ้วนับต่อจาก18ไปอีก2นิ้ว18แล้วก็19 20ใช่ไหมคะ ใช่นะคะทำทั้ง2วิธีคำตอบเหมือนกันนะคะเพียงแต่เปลี่ยนวิธีการทำเท่านั้นเอง มาดูข้อ2ค่ะ ข้อ2นะคะ15บวก3เท่ากับ10บวกอะไรบวกอะไรนะคะเราก็ต้องเอาจำนวน15เนี่ย ทำไมคะ เอาจำนวน15เนี่ยมากระจายเป็นรูปแบบกระจายถ้าเกิดกระจายแล้วก็เป็นหลัก10กับหลักหน่วยค่ะหลัก10ก็คือ10 10บวกอะไรคะเนี่ย เลขหลังคือ5นะคะก็ต้องเป็น10 15คือ10บวก5นะได้10บวก5แล้วและเลข ต่อไปนะเป็น10บวก5นะเนี่ย เป็น10บวก5นะคะ15เป็น10บวก5นะ เหลือเลขอะไรคะที่ยังไม่ได้เขียนเลข3มีเลข3เราก็ยกไปเลยค่ะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ฉะนั้นบรรทัดแรก15บวก3ก็จะเท่ากับ10บวก5บวก3 10บวก5บวก3ทีนี้บรรทัดต่อไปค่ะ10บวก เราก็เอาเลขหลักเดียวกับเลขหลักเดียวบวกกันก่อนค่ะเอา5บวกกับ3 5บวก3 5บวก3เป็นเท่าไหร่นะเอา5ไว้ในใจชูขึ้นมา3นิ้วค่ะนับจาก5ไปอีก3นิ้วหรือ3จำนวนค่ะ5แล้วก็อะไรคะ6 7 8คำ
สวัสดี
คำตอบก็คือ8มันจะกลาย10บวก5บวก3มันก็จะเท่ากับ10บวก8 10บวก8ก็เป็น10อะไรคะ นำที่มันกระจายออกมารวมกันค่ะ10อะไรคะ10บวก8ก็คือ18ง่ายมากทีนี้มาดูข้อ3กับข้อ3กับข้อ4นะครูจะนักเรียนทำเองแต่ครูจะบอกนิดนึงว่ามันอาจจะขั้นตอนมันอาจจะเพิ่มมานิดนึงคือดูนะข้อ3น่ะ5บวก4เท่ากับ โทษนะครูพูดผิด5บวก14 5บวก14เท่ากับ เราต้องเท่ากับเอาเลข2หลักมาไว้ด้านหน้าก่อนมันจะทำง่ายขึ้นนะคะก็จะสลับนิดนึงเอาเลขสลับกันจาก5บวก14กลายเป็น14บวก5นะคะสลับตำแหน่งสลับได้ไหมสลับได้นะคะการบวกเลขสลับตำแหน่งได้นะ5บวก4เท่ากับ14บวก5 5บวก4เท่ากับ14บวก5บรรทัดต่อไปก็ทำเอา14มาทำอะไรคะมากระจายตัวเลขเป็น10บวก4บวก5แล้วจะกลายเป็น10บวกอะไรคำตอบได้เท่าไหร่ นะคะส่วนข้อ4ก็เช่นเดียวกันค่ะ9บวก11เอามาสลับตำแหน่งกันก่อนค่ะเพื่อความง่ายในการทำงานก็ต้องเอามาสลับเป็นเท่ากับ11บวก9สลับตำแหน่งกันเอาสิ่งที่เราจะกระจายตัวเลขนะเลข2หลักไว้ข้างหน้ามันจะง่ายนะคะ2หลักไว้ข้างหน้าละเราก็เอา11เนี่ยกระจายเป็น10บวกอะไรแล้วก็บวกอะไรคำตอบจะเป็นเท่าไหร่นะคะลองทำเองข้อ3กับข้อ4นะลูกสู้ๆค่ะนักเรียนทำได้อยู่แล้วสำหรับคลิปวันนี้นะคะการบวกจำนวน2หลักกับ1หลักก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ